วันนี้คุณยายจะมาผัดกวางตุ้งนะ
ต้มนะต้มจืดกวางตุ้ง
ต้มจืดกวางตุ้งกับผัดกวางตุ้งนะ
ไม่รู้จะพอผัดนะ
ซื้อมา10 บาท มันเป็นพันธุ์อะไรคุณยายรู้ไหม
ไปดูไปผ่านคนจีนเขา
ดูเหี่ยวๆอย่างขนาดแช่เย็น ก่อนค่อยล้างนะ เผื่อใครอยากจะกินกวางตุ้ง กวางตุ้งเขา
ต้มจืด
จะเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวไงส่วนมากไม่ค่อยเห็นตามร้านเขาผัดกินกันนะ ผัดขายไม่ค่อยเห็นนะ
ให้คนจีนเขากินคนไทยเขาไม่เคยชอบซื้อเท่าไหร่ เป็นอาหารจืดๆ
เสร็จนี่คุณยายก็เตรียมล้างให้สะอาดนะ
น้ำมันไม่เคยไหลใช่ไหม
น้ำไหลเอื่อยเลย
ลองแบ่งทำสองอย่างผัดแค่หน่อยต้มหน่อย
ล้างผ่านน้ำไปหลายน้ำแล้วคุณยายก็ เตรียมใส่ตะกร้าไว้ก่อน ยายจะแบ่งหมูแล้วอันนี้คุณยายซื้อมาครึ่งโลเหรอเนี่ย
เท่าไหร่
สันนอกสันในนะ หมูเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคุณยาย <laughs> อย่างนี้เราซื้อมาทีแล้วเราแช่เย็นเก็บได้กี่วันนะคุณยาย อาทิตย์หนึ่งได้ไหม
ได้มันก็ได้เรื่อยๆ แต่ถ้าไม่มีน้ำแข็งมันก็อยู่ไม่ได้
ถ้ามันจะมีกลิ่นก็เริ่มสัก3-4 วันเหรอ ได้ไหม
ถ้าความเย็นไม่พอก็มีกลิ่น
3-4 วันนะ2-3 วัน
2 วันวันเดียวก็เหม็นอ่ะ
นะงั้นเข้าฟรีซไว้ดีกว่าอย่างนั้นใช่ไหม ได้นานกว่า
ขนาดเวลากินก็หยิบมาทีละชิ้น
ไว้ผัดทอด ต้มผัดแกงทอดหอมอะไร
แต่จะทำอะไรแปรรูปเรื่อยไป
ตอนนี้หมูแพงไหมคุณยาย กิโลเท่าไหร่ตอนนี้
แต่ร้อยกว่าบาทมันไม่ถึง 200
อันนี้ก็ประมาณเกือบ100นะครึ่งโล90 บาท กินได้เป็นอาทิตย์นะ กินคนเดียวอ่ะกินหลายคนก็แป๊บเดียว
เดี๋ยวก็เฉือนไปเรื่อยๆที่ทำกับข้าว
เฉือนเอา
จะกินทีละแค่นี้พอ
<laughs> หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนื่องจากคุณยายกินไม่เยอะนะหมู กินพอเป็นพิธีฮะ
ใครจะไปกินเป็นบ้าเป็นบอจ้ะ
เอาคุณยายจะมาทำผัดต่อเลย ผัดกวางตุ้ง นะครับมีกระเทียมเจียว ใช้กระเทียมสดก็ได้ใช่ไหม
อืมได้
ไม่มีที่มีกระเทียมเจียว ใส่หมูลงไปเลย โดยเทียบเปิดหาอะไร
รสดี
รสดี หนึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนชาครึ่ง ช่วยคนให้หน่อย มันมีกวางตุ้งสมัยนี้มันเป็นกวางตุ้งแบบเล็กๆอะคุณยายเคยเห็นไหม
อืม
ต้นอ้วนๆป้อมๆอะ ก็กินได้เหมือนกัน
เอาดูนะใส่แล้ว
ใส่ไปแล้ว กลิ่นหอมเลย น่ากินมาก
น้ำเยอะหน่อย
ใส่น้ำซุปเข้าไปหน่อยน้ำก๊อก
ใส่น้ำมันหอยกัน
เดี๋ยวดูนะทุกครั้งเสบียงคุณยาย น้ำมันหอยหน่อยนึง กลิ่นหอมนะ ปิดแก๊สละเสร็จละ
อืม
ง่ายจังฮะ ตอนนี้ก็รอดตายไปอีกหนึ่งมื้อ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ